แค่กล้วยหอมแค่นั้นมี3การแล้วอะ
อดีต
ครับอดีตปัจจุบันและอนาคตใช่ครับ
เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยนามที่อาศัยเขาเรียกว่านามจิตนามเจตสิกที่อาศัยหัวใจเกิดนี่นะ ตอนนี้เขาไม่ได้เห็นสิ่งนั้นแล้วแต่เขาเกิดได้เร็วมาก ถ้าเราสังเกตว่ามีกี่เรื่องอย่างที่บอกตะกี้นะมีกี่เรื่องแล้ว ที่เกิดขึ้นมาแล้วเร็วมากประมวลออกมาเป็นบุคคลเรื่องราวสถานที่อย่างต่อเนื่อง ใช่ไหมฮะต่อเนื่องเลย แล้วก็เรื่องต่อเรื่องเรื่องต่อเรื่องจริงๆเรื่องนั้นจบไปแล้วยังมีเรื่องใหม่อีกบางทีกลับวกกลับมาเรื่องเดิมอีก ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นการอย่างเงี้ยโดยเฉพาะบุคคลที่เราจะต้องคลุกคลีกับ สิ่งแวดล้อมผู้คน การงาน ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้นามจิตอะนะคะเขาเรียกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหยื่อ ล่อ ให้นามจิตนามเจตสิกเนี่ยมันผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ไม่สงบ ไม่สงบเลยอย่างเงี้ยนะ บางคนไปนั่งฝึกนั่งสมาธิบังคับให้จิตนิ่งถามว่านิ่งไหมไม่มีนิ่ง จิตไม่เคยนิ่งไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยหยุดเกิดไม่เคยหยุดดับ
อืมอืมถูกถูก
ไม่เคยหยุด
ใช่ไม่เคย
แม้แต่หลับสนิทจิตกับเจตสิกหรือนามธรรมที่อาศัยหัวใจเกิดเนี่ยไม่เคยหยุดเกิดไม่เคยหยุดดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เคยหยุดเกิดไม่เคยหยุดดับก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยมีอารมณ์ที่จะต้องรับรู้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเสมอๆเมื่อมีอารมณ์ต่อเนื่องเสมอๆนี่แหละ ความเร็วของเขา เกิดจากการที่ได้สะสม จากการเห็นการได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งหยุ่นหย่อนตึงมาอย่างมากมาย ถูกไหม
ถูกครับ
เมื่อวานเนี้ยไปทำงาน นะ เจอใครมั่ง จำได้ แล้วไปสัมผัสกับอะไรมั่งจำได้
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นอดีตอารมณ์ ให้กับการนั่งตรงนี้ได้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่คุยกันก่อนเนี้ยตอนเช้าวันนี้วันพระ
ค่ะ
คนมาเยอะมาก ภาพติดตาติดใจ เห็นไหมฮะภาพติดตาติดใจทำให้มีอดีตอารมณ์ของสิ่งแวดล้อมพวกนั้น ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นี่เรียกว่า สุทธะโดยเฉพาะเกิดขึ้นมาจิตเจตสิกเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะโดยที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหมคะผ่านไปแล้ว ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วล่ะใช่ไหมคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แต่
ตั้งแต่เช้าก่อน 7 โมงเช้านะ
7 โมงครึ่ง
จะมีคนทยอยมาเรื่อยๆ เหล่านั้นกลายเป็นอดีตอารมณ์หมดเลย แล้วผุดขึ้นมาในขณะที่คนพูดกำลังพูดอยู่ คนพูดขณะพูดอยู่เนี่ยมีอดีตอารมณ์ แล้วสามารถทำให้จิตชนิดหนึ่งที่เขาจำสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วบอกให้พูดออกมา เพราะปกติเนี่ยถ้าเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นั่งอยู่คนเดียวก็คุยกับตัวเองได้
ใช่
นั่งอยู่คนเดียวนี่แหละ คุยกับตัวเองได้ทั้งวันนะ จริงๆ ลองดู
จิตมันจะคุยกับตัวเอง
คุยสารพัดเรื่องเลยนะ
ใช่
เอ๊ะ ไอ้นั่นทำหรือยัง ไอ้นี่ทำหรือยัง เอ๊ะ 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 มีแต่เอ๊ะกับเอ๊ะนะ แล้วก็คุยอยู่คนเดียวบางคนเนี่ย เศร้า คุยอยู่คนเดียวได้ทั้งวันในเรื่องเศร้าๆ บางคนดีใจ
อืม
คุยกับตัวเองทั้งวันในเรื่องของความดีใจ ใช่ไหมคะ มีเศร้ากับดีใจ ที่คุยกับตัวเองได้ทั้งวัน นะ ถ้าหากว่าอยู่คนเดียวนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เนี่ยเหมือนกับอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย จะไม่เก็บแล้วนะ <laughs> เรื่องราวจะไม่เก็บแล้วนะ กลายเป็นว่า เมื่อมีบุคคลที่อยู่ด้วยกันแล้ว สิ่งที่สั่งอยู่ข้างใน
ครับ
พร้อมที่จะบอกว่าคุยได้แล้วนะ มีเพื่อนคุยแล้ว
อืม
ไม่ต้องนั่งคุยอยู่คนเดียวแล้ว เห็นไหมล่ะคะว่าสิ่งที่มันเกิดเร็ว ก็เรียกว่าสุทธะ โดยเฉพาะมุ่งหมายถึงจิตกับเจตสิกเนี่ยเกิดอยู่ที่หัวใจเนี่ยเร็วมาก นะ ถ้าเราสังเกตนะ ปกติแล้วที่เราบอกว่าเห็น เข้าสู่หัวใจ ได้ยินเข้าสู่หัวใจใช่ไหมคะ การเห็นการได้ยินเนี่ยมันมีรูปธรรม เรียกว่าปัญจารมณ์ รูปารมณ์สิ่งที่เห็นทางตา
อืม
ทั้งหมด
ครับ
สัทธารมณ์สิ่งที่ได้ยินทางหูทั้งหมด คันธารมณ์ กลิ่น
ทั้งหมด
ที่ ได้กลิ่นทางจมูกทั้งหมด รส ถูกลิ้น
อาสา
รู้ รสารมณ์ รสเหล่านั้นรู้ได้หมด เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงรู้ทางกายได้หมด สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกว่ารูปธรรม สิ่งที่เห็นทางตา ได้ยินทางหูเสียงนะ กลิ่น รส เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง อาจารย์จะเน้นตัวนี้ก่อน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอารมณ์ เป็นปัญจารมณ์ ปัญจารมณ์เหล่านี้เนี่ย เขาจะต้องมาปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย อย่างละหนึ่ง ใช่ไหมคะ อย่างละหนึ่ง แต่ สังเกตว่าถ้าในหัวใจเนี่ย ไม่ใช่มีสิ่งที่เห็นทางตาอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งที่ได้ยินทางหูอย่างเดียว เป็นสิ่งที่คิดนึกหลากหลายมาก เห็นไหมฮะคิดนึกเยอะมาก ไม่ว่าจะไปเห็นอะไรมาเข้ามาประมวลเรื่องการเห็นในหัวใจ เยอะมาก ได้ยินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ใครรู้นามจิตนามเจตสิกที่อยู่ในหัวใจเนี่ยมารู้อารมณ์เหล่านั้น อารมณ์เหล่านั้นเรียกว่าธรรมารมณ์ซึ่งเป็นภาษาธรรม ธรรมารมณ์ชนิดนี้เนี่ย รู้ได้ทางใจแล้วมีเยอะมาก เป็นทั้งนามธรรมรูปธรรมและบัญญัติธรรม สังเกตว่าตาหูจมูกลิ้นกายมีแต่รูปธรรม แต่อารมณ์ทางใจ จะมีทั้งรูปธรรมนามธรรมบัญญัติธรรม เพราะฉะนั้นอารมณ์เยอะมาก ไม่แปลกใจที่เพราะอะไร จึงมีการคิดอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลย ขนาดว่าบางคนเนี่ยปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอาจจะดูลมหายใจเข้าออกใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ดูพองยุบอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือดูการเคลื่อนไหวแล้วแต่อุบาย อุบายแต่ละอุบายเนี่ย ถ้าบุคคลนั้นมีอุปนิสัยสามารถทำให้บุคคลนั้นน่ะมีศีลสมาธิปัญญาได้ นะคะเป็นอุบาย เป็นวิธีการเป็นแบบแผน นะคะถ้าหากว่าบุคคลนั้นนั่งสมาธิอยู่หลับตาด้วยอีกต่างหากตาก็ไม่เห็นแต่พยายามบังคับ ให้จิตมาอยู่กับลมหายใจ บังคับนะใช้คำว่าบังคับ มันมีเรื่องของการหนึ่งบังคับสองรู้ทัน นะคะ บังคับกับรู้ความจริง ในลมอย่างเงี้ยนะ ถ้าบุคคลนั้นบังคับลม ถามว่าเขารู้สึกว่าจะต้องทำงานทางใจหนักไหมหนักเพราะว่าจิตจะต้องมาคอยดูลมเข้าใจไหมคอยมาสัมผัสลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้เงี้ยก็คือสิ่งที่รู้อยู่ที่หัวใจนะแปลกไหม หัวใจกับจมูกก็ไม่ได้ว่าอยู่ใกล้กันนะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแถวนี้นะหัวใจกับจมูกเนี่ยห่างกันคืบสองเกือบ คืบครึ่งเนี่ย ถ้าวัดดูแล้วนะเกือบ2 คืบ เนี่ยอยู่ไกลกันอันนี้ถือว่าไกลแล้วนะคะแต่ว่า สามารถที่จะรู้ได้ว่าลมหายใจเกิดขึ้นมาเข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้ออกก็รู้อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ พองก็รู้ ยุบก็รู้พองก็รู้ยุบก็รู้อย่างเงี้ยนะคะคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ ใครเป็นผู้รู้ นามจิตนามเจตสิกที่มีสติ มีสมาธิ อยู่ในหัวใจ โดยเฉพาะมีศรัทธา เชื่อเรื่องการกระทำ อยู่ในหัวใจ เขาเกิดมารู้ลม เห็นไหมคะเขาเกิดมารู้ลม ถามว่าในขณะที่รู้เนี่ย เขาเกิดในหัวใจเนี่ยเขามีอารมณ์ เนี่ยลมเนี่ยค่ะถามว่าลมเนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นได้ไหม ไม่ได้ แต่รู้ได้ แต่ถึงจุดหนึ่งมาคนที่เขาดูลมอ่ะเขาจะเห็นลมละเอียด เพราะว่าจิตของเขาละเอียดขึ้น จิตที่อยู่อาศัยหัวใจเนี่ยละเอียดขึ้นเมื่อละเอียดขึ้นดูเหมือนลมเนี่ยจะละเอียดขึ้น บางทีเหมือนไม่หายใจอย่างเงี้ย แต่ทำไมถึงรู้ได้ล่ะ ว่าลมละเอียด ลมหยาบลมละเอียด แล้วก็รู้ได้ยังไงอ่ะว่าจะไม่หายใจแล้วอย่างเงี้ยใครเหรอเป็นผู้รู้ในขณะที่หลับตาอยู่เงี้ย จิตที่อาศัยในหัวใจ ที่เขามีธรรมารมณ์เป็นอารมณ์รู้อยู่ ลมหายใจเนี่ยเหมือนกับเป็น อารมณ์ที่เหมือนกับทางกายเนาะ เหมือนกับอารมณ์ทางกาย แต่ถ้าหากว่ามาสังเกตเป็นอารมณ์ทางกายมุ่งหมายถึงว่า ลมเข้าเย็น ลมออกร้อน
ร้อน
เย็นร้อนนั้นน่ะเป็นรูป เป็นเตโชธาตุ
ใช่ เป็นเตโชใช่
ไปสังเกตอาการเย็น ไปรู้เย็นอาการร้อนรู้ร้อนอย่างเงี้ยนะเย็นก็รู้ร้อนก็รู้เย็นก็รู้ร้อนก็รู้อันเนี้ยสามารถทำให้มีสติสัมปชัญญะปัญญาเข้าไปสู่ ปัญญาที่ไปรู้ความจริงในสภาวะตรงนี้ได้ เมื่อรู้ได้อย่างนี้ถามว่าใครรู้อีก
ใจรู้
ใจที่อยู่ในหัวใจที่มีสติ มีสัมปชัญญะเกิดขึ้นมารู้มีสมาธิรู้ถ้าสมาธิไม่เกิดพวกนี้เนี่ยมันจะรู้ได้ยาก
ครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าทุกครั้งที่ สิ่งที่หลับตาอยู่เนี่ยตาก็ไม่ได้เห็นลมเลยแต่เป็นความรู้สึกแต่ความรู้สึกนั้นเขาเร็วมาก ความรู้สึกที่ไปรู้นั่นน่ะก็คือตัวนามจิตนามเจตสิกนะ ให้เราเข้าใจนะว่าเขาเกิดอยู่ที่หัวใจ ลมเป็นอารมณ์ เป็นสิ่งที่ทำให้ สิ่งที่อยู่ในหัวใจเนี่ยเข้ามารู้อีกทีหนึ่ง ร่างกายทั้งร่างถ้าเราสังเกตว่ารู้สึกตัวได้หมดเลยจริงๆนะ ถ้าพวกเราสังเกตตอนนี้นะว่า แม้นหลับตาอยู่เนี่ย บุคคลที่นั่งอยู่ก็รู้สึกว่าตัวเองนั่งเงี้ยนะรู้สึกว่านั่ง
ใช่
บุคคลที่ยืนอยู่ก็รู้สึกว่ายืน
ครับ
แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งมาเนี่ยบุคคลที่เขามีสติ สัมปชัญญะมีปัญญาเกิดเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่า มีคนนั่ง เขาจะรู้แต่ว่าสิ่งเนี้ย นั่งเป็นอาการ สิ่งเนี้ยยืนเป็นอาการ ยืนเดินนั่งนอนมันเป็นแค่อาการ ไม่ใช่บุคคล อย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าหากถึงจุดนี้มาแล้วก็ถามอีกว่าใครเป็นผู้รู้ได้ขนาดนี้ นามค่ะ นามที่เรียกว่าปัญญา ที่ไปรู้ความจริงว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่ใคร แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยการฝึก นะคะ ใช้เวลาในการฝึก อันนี้กำลังจะโยงให้เห็นว่า สิ่งที่อยู่ในหัวใจเนี่ย เขาทำงานอย่างต่อเนื่อง นะคะ แม้แต่หลับอยู่หลับสนิทเลยนะ ตาก็ไม่เห็น หูก็ไม่ได้ยิน ถูกไหมฮะ ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน ถามว่าจมูกได้กลิ่นไหม ไม่ได้ หลับสนิทขนาดนั้น บางคนนอนข้างถนน ควันรถเป็นยังไงคะ
เหม็น
เหม็นมาก ถ้าเราผ่านแค่นั้นเอง เรายังรู้สึกเหม็น แต่คนที่หลับสนิทข้างถนน ไม่รู้สึกอะไรเลย ว่าเหม็น เห็นไหม แสดงว่าการหลับเนี่ย มันทำงานอยู่ที่หัวใจ คนที่หลับสนิทอะ สังเกตนะว่า เขายังหายใจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ในขณะที่เขาหายใจอยู่นั่นแหละ นามจิตนามเจตสิก ทำงานอยู่ที่หัวใจ เพราะว่าตาก็ไม่เห็น หูก็ไม่ได้ยิน อูนึกถึงนะ อันนี้อาจารย์ไปเห็นอยู่เรื่อยๆ สำหรับคนที่นอนข้างถนน แล้วรถเสียงดังมาก หูก็ไม่ได้ยิน หลับสนิท เรียกก็ไม่อยากจะตื่น เห็นไหม ถ้าเอาอะไรไปให้เขาเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงในบริเวณนั้น ไม่รู้สึก อย่างนี้ค่ะ อันนี้กำลังจะพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ธรรมารมณ์ ต้องเกิดขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะให้นามจิตนามเจตสิก มาอาศัยหัวใจตรงนี้ เกิดขึ้นมารู้ แล้วประมวลเรื่องราวตามที่เขาจำเอาไว้ อย่าลืมว่าสัญญาเจตสิก มีบทบาทในการจำ คนทั่วไปก็บอกว่าสัญญานะคุณรัฐ คุณรัฐสัญญากับอาจารย์แล้วนะ อย่างนี้นะ แสดงว่าคุณรัฐต้องจำอะไรสักอย่างในสิ่งที่เคยพูดกับอาจารย์เอาไว้
ค่ะ
ใช่ไหม นะคุณปุณ สัญญากันแล้วนะ คุณเอกนะ
สัญญาอะไร
เอาสัญญาอะไรกันไว้นะ แม่สัญญาไว้แล้วนะ
ยกตัวอย่าง
ว่า
เออสัญชอบสัญญา
สัญญากันยังไว้นะ
เออ
ไว้ว่าเราจะมาเรียนกันทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
เราจะมาศึกษาธรรมะกันทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะ ที่ไหน ที่วัดเขาทุ่งวัวอย่างเงี้ยนะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ
อ่าวอุดมนี่เอง ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม <laughs> ศรีราชา <laughs> ชลบุรี อย่างเงี้ยนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ ทำไมถึงบอกใกล้ ก็มันประเทศไทย
อืม
เห็นไหม มันไม่อยู่ต่างประเทศนี่ อยู่ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็ใกล้
อืมใช่ครับ
จริงไหม
จริง
จริง ไปใจนึกถึงน้อมไปถึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับถึงเลย
เออ มันใกล้อย่างนี้
ใช่ใกล้อย่างนี้
<laughs> นะ ให้เราเข้าใจในส่วนของการทำงาน ของนามจิตนามเจตสิก ที่อาศัยหัวใจเกิดนะแล้วนามเนี่ยเดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของสภาวะธรรมที่เป็นรูปแบบ
หลักวิชา
การนะคะ
ครับ
รูปแบบหลักวิชาการก็คือจิตมีทั้งหมด 89 121 ดวง
ครับ
เจตสิก 52 รูป 28 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พวกนี้เป็นรูปกับนามนะว่าโดยรวม จิตกับเจตสิกเหล่านี้เนี่ยนะคะว่าโดยการเกิดขึ้นของเขา มันมีเรื่องของการเกิดขึ้นเป็นวิถีจิต นะทีนี้เราจะต้องนำมาเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนในความรู้ในส่วนของทางใจ ทางใจในวันนี้เนี่ยที่เกริ่นนำหัวข้อตั้งแต่แรกเรียกว่าสุทธ
มโนทวาร
มโน ทวารวิถี
ทวารวิถี
ใช่ไหมคะ
ครับ
สุทธมโนทวารวิถีแปลว่าวิถีจิตนะวิถีจิตนะคะจิตเจตสิกที่
บริสุทธิ์
เกิดทางใจ โดยเฉพาะ
เฉพาะ
ไม่ได้ผ่านการเห็นได้ยินได้กลิ่นรสสัมผัสถูกต้องมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเจือปน
ไม่มีอะไรปนเลยก็เรียกว่าจิตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะรับอารมณ์ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปรมัตถ์และบัญญัติรับได้หมดเลยนะคะ
ครับ
วิถีจิตทางใจเนี่ยว่าโดยการเกิดขึ้นของวิสยประวัตินะคะวิสยประวัติเนี่ยถ้าว่าโดยทาง มันมีสองในใช่ไหมคะอรรถกถากับในฎีกาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
ถ้าใน